สวัสดีครับ ชาโย พัคสวัฐ บรรลือทรัพย์ TKS18 ครับผม
วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาเดินแบบครับผมเป็นธีม summer ครับในที่ เอ็ม บี เค นะครับ
เป็นยังไงบ้างเรียนกับเรียนเดินแบบกับพี่เขามาแล้วทีนี้มาเดินแบบของจริงแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ ชิวๆครับเพราะว่าผ่านงานเดินแบบมาค่อนข้างอ่าจะเยอะอยู่ครับผมก็
อืม
วันนี้ก็มาเอาประสบการณ์อีกอีกอย่างหนึ่งครับผม
อ่าเพิ่มความหลากหลาย
ครับ
อ่าแล้วพี่จะถามว่าหลังจากที่เราได้เข้ากองมาแล้วเนี่ยเรามีการพัฒนาตัวเองในด้านใดเพิ่มเติม
ตั้งแต่วันเก็บตัวจนถึงปัจจุบัน
โอ้บอกเลยว่าถ้าตั้งแต่วันวันที่ออดิชั่นเลยดีกว่า วันนั้นมาด้วยความไม่พร้อม แต่ว่าพอได้เข้ากองแล้วเนี่ยรู้สึกว่าคิดไม่ผิดเลยว่าที่ได้เข้ามาในกอง The Knot ก็คือเราก็พัฒนาตัวเองในทุกๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกหรือหน้าตาอะไรเงี้ยครับ ก็มีคำแนะนำจาก master นะครับ ก็ได้เอาไปปรับใช้แล้วก็ครอบคลุมเลยครับผม
อ่าคำถามต่อไปเป็นคำถามชิวๆสบายๆ relax relax เนาะ ถ้าสมมติว่าเราไปติดเกาะสามวันสามคืน เรามีเพื่อนอยู่สิบเจ็ดคนเราอยากจะพาใครไปด้วยอีกหนึ่งคนที่ไปติดเกาะเราห้ามเลือกคู่ของตัวเอง
ทั้งเราติดเกาะคนเดียวแล้วเลือกอีกสิบเจ็ดคน
เลือกอีกคนไปติดเกาะด้วยกันห้ามเลือกเอิญ
อ่ะเลือกคนหนึ่งไปติดเกาะด้วยกันจะเลือกใครห้ามเลือกคู่ตัวเอง
อ่า ขอเป็นไตเติ้ลก็แล้วกันครับ
เพราะว่า
ห้ามอะไร
น่าจะไม่เหงาเพราะว่าน่าจะกัดกันตลอดเวลา น่าจะชวนกันกัดตลอดเวลา
<laughs> เอาไปเอาไปทะเลาะกันงี้เออดี
ใช่ครับ
แสดงว่าเราสนิทกันมาก่อนหน้านี้เลยป่ะหรือว่าสนิทกันในกองอ่ะ
ก็ จริงๆอ่ะน้องอ่ะบอกโยว่า ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยชอบขี้หน้าว่าเจอกันหลายงานแต่ว่าโยแบบเดินผ่านแล้วน้องบอกว่ายิงแต่จริงๆแล้วอ่ะหน้าหน้าเรา
เออ หยิ่งจริงๆไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่ จริงๆแล้วหน้าเราจะเป็นคนหน้าดุเท่าเวลาอยู่นิ่งๆอะไรเงี้ยน้องก็เลยแบบไม่กล้าเข้าหาแต่พอวันเข้ากองปุ๊บน้องบอกว่าไม่น่ารู้จักมึงมึงเลยพี่เลย
อ่า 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 <laughs>
เพราะว่ากัดกันตลอดเวลา
เออดี
ไม่ต้องลองเลยนะถ้าเป็นฉันก็รู้สึกแค่
<laughs>
โอเค
อ่าต่อไป
คำถามต่อไปสมมุติพี่เดินไปบอกแกฉันอกหักว่ะจะพาพี่ไปทำกิจกรรมอะไรแล้วพาพี่ไปที่ไหน เออ
พาไปดื่มไป drink
เออไปดื่มไป
เออไปดื่มไป
<laughs> ดื่มไป
drink
ดี
drink อ่าใส่
สาย drink
drink
เพราะอะไรถึงอยากพาพาพี่ไปดื่มไปดี
แล้ว
ก็ไป relax ครับก็ก็ส่วนใหญ่ก็ก็เพิ่งผ่านมาเหมือนกันเออ
เอ
อุ้ยตายแล้วอ่ะ
ยขายของ
ขายของเบาๆจะบอกว่าโสดอืม
ก็ก็เพิ่งผ่านมาเหมือนกันอาจจะมาเจอแถวๆนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงการดื่มก็ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งมึนเมาแต่ว่าเหมือนกันพอได้เราไปดื่มอะไรเงี้ยก็เหมือนการระบายความทุกข์มากกว่าอย่างนี้
เออที่มาเจอแถวนี้แต่แถวนี้ก็วันนี้ไม่มาไม่ใช่หรอ
อืม
ก็มีส่งกำลังใจไปอยู่บ้าง
อันนี้ เออ
เออเขาส่งมาหรือเราส่งไป
อ่า ส่งมาส่งมา
เออแล้ว
เอ้ยเอาแล้วต่อไป
โอเคคำถามต่อไป ถ้าเราต้องได้เล่นซีรีส์ฉากหนึ่ง จะเล่นฉากไหนพี่มีตัวเลือกสามอย่าง
ได้
ฉากที่หนึ่งพี่น้องฝาแฝดแก้ผ้าอาบน้ำในอ่างเดียวกัน ฉากที่สองเป็นคนใบ้หูหนวกเป็นโรคจิตฉากที่สามแม่เล้าปากจัดจ้องจะเคลมเด็กโพสเออเรื่องจะเล่นบทไหน
อ่าเป็น แก้ผ้าอาบน้ำก็ได้เพราะว่าเอ่อเพื่อนเพื่อนสนิทกันก็ก็มีบ้างแก้ผ้าก็ไม่เคย
อ่าก็แสดงว่าสามารถไม่ได้เขินอายเวลาเข้าฉากแบบ
เออ
อ่าครับ
นี้โอเคอ่ามีการเตรียมเตรียมตัวมาบ้าง
ใช่
ฟิตหุ่นมาแล้ว
ก็พอได้อยู่
เอ้ยโอเค
เออ
เราชอบกันแล้วกันครับ
สุดอยากเห็นซะแล้ว
อ่า
อ่าคำถามต่อไป ถ้าเปรียบเทียบกับตัวเองเป็นอาหารที่รสแซ่บคิดว่าเราเป็นอาหารชนิดอะไร
เมนูไหน
เมนูไหน
อ่าเป็นเป็นลาบก็ได้ครับ
เออ
หรือยังไง
อ่า
เรา
เออดูแตกต่างดี
เพราะว่า ลาบอีสานเนี่ยมันมีครบรส เผ็ดเค็มหวานแล้วก็มีอ่าเขาเรียกอะไรเครื่องเคียงแบบ ครอบคลุมเนี่ยครับกินแล้วใช่มันนัวบอกไม่ถูก
มันนัวเนาะ เออ
แปลว่าเรานัวอย่างนั้นอะไร
แม่นแล้วครับ
แม้เออลดนะ
ไม่คัน
เร็วๆค่ะ
อ่ะมาถามต่อไป เมนูที่เราเลือกเมื่อกี้เรากินครั้งแรกที่ไหนมีตัวเลือก ห้องครัวห้องน้ำห้องนอน เออระเบียงก็ได้เอาไม่ให้เลือกระเบียงก็ได้เอา
เขามีคน request
ไปกินครั้งแรกที่ไหน
จริงๆกินครั้งแรกที่ห้องครัวแต่ว่าก็อยากไปลองที่ระเบียง
เออ
เออมีเหตุผลด
มันมีเหตุผลล่ะ
ี
เพื่อช่วงนี้มันอากาศร้อนเผื่อลมพัดเย็นๆอะไรเงี้ย
เอ
เออมันจะได้ไม่มันจะได้ไม่
ใช
อ
เหงื่อท่วมอะไรอย่างนั้น
่
อ่า
อ่ะขอสามคำนิดนึง
ขอสามคำสำหรับลาบถ้วยนี้หน่อยว่ามันเป็นยังไง
มันดียังไง
มันดียังไง
นัวเผ็ดแซ่บ
เออ อ่ะอีกคำถามหนึ่ง
แล้วอันนี้คือเด็ดสุด ทำเสียงตอนที่กินอาหารรสแซ่บให้พี่ฟังหน่อยว่ามันเสียงเราเป็นยังไง
เวลากินแล้วทำเสียงยังไง
เหงื่อมาเลย
โอเค
อี อ่ะสุดท้าย
สุดท้ายยังไม่
สุดท้ายละ
สุดท้ายนี้
อ่า
ผู้ขอกำลังใจแฟนๆแล้วก็เชิญชวนมาซื้อเสื้อเพื่อที่จะมาโหวตให้เราด้วยครับผมแล้วก็ช่องทางการติดตามของตัวเองด้วย
ครับก็ยังไงก็ฝากอ่าแฟนคลับทุกๆคนนะครับจากอ่าช่องนี้นะครับองค์กรนางงามแล้วก็เชื่อกูว่าสนุกนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานของเราด้วย TKS18 นะครับก็สามารถโหวตได้จากการสั่งซื้อเสื้อตัวละสองร้อยห้าสิบเท่ากับอ่าหนึ่งร้อยคะแนนโหวตหรือว่าจะเป็นอ่าซื้อผลิตภัณฑ์ที่ ที่กองนะครับมีโปรโมทอันนี้ก็สามารถโหวตเข้ามาได้เพื่อเพื่อผ่านเข้ารอบแล้วก็ได้รับรางวัลพิเศษนะครับยังไงก็ฝากด้วยครับ
โอเคขอบคุณครับ